กำลังจะออกลูกคอพับซะแล้ว ไม่ใช่เฉพาะต้นนี้นะครับ ลามมาที่ตรงนี้แล้วครับ ลามมาที่ต้นนี้ด้วย มันจะหมดกอไหมเนี่ย
สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ พี่ๆหลายท่านที่ปลูกกล้วยนะครับ ปรากฏว่าใบมันเหลือง แล้วก็ยอดเนี่ยมันเหี่ยว ใบที่มันเป็นยอดนะครับ ใบอ่อนๆของมันเนี่ยมันเหี่ยวมันแห้งลงมา ไม่สามารถที่จะฟื้นได้เลย อาการแบบนี้เรียกว่าโรคตายพาย โรคตายพายเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไร มีวิธีการแก้ไขอย่างไร และต้นที่ยังไม่เป็นเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันได้อย่างไร ไปชมด้วยกันเลยครับ โรคกล้วยตายพลายมักพบได้ในกล้วยเกือบจะทุกชนิดนะครับ อายุตั้งแต่ 4-5 เดือนขึ้นไป โดยช่วงแรกควรหมั่นสังเกตตามก้านใบ จะมีสีเหลืองอ่อน ซึ่งต่อมาเชื้อราจะลุกลามไปยังขอบใบ และจะทำให้ใบเหลืองทั้งใบเลยครับ ถ้าหากว่าเราป้องกันไม่ทันเนี่ยเชื้อราจะเข้าทำลาย และก็เข้าไปสู่ลำต้นและลุกลามไปสู่ก้านใบ โคนใบแก่จะมีสีเหลืองซีด ในที่สุดลำต้นจะยืนต้นตาย สาเหตุก็เป็นเพราะว่ามีเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับที่เข้าไปทำลายราก และมีการขยายเชื้อเข้าไปในท่อน้ำท่ออาหารทำให้เกิดการอุดตันครับ ใบจึงมีอาการขาดน้ำเหี่ยวเฉาและเปลี่ยนเป็นสีเหลือง หักพับ การเจริญเติบโตของต้นกล้วยจะชะงักงันและตายในที่สุดครับ โรคนี้สามารถระบาดได้ในทางดินครับ ต้นที่อยู่ในบริเวณนั้นจะถูกโรคนี้ทำลาย และจะลุกลามได้อย่างรวดเร็ว จึงควรมีวิธีการที่จะป้องกัน และก็รักษาต้นกล้วยของเราให้พ้นจากเชื้อราชนิดนี้นะครับ วิธีการแก้ไขของผมนะครับ นี่คือเชื้อราไตรโคเดอร์มาแบบแห้งนะครับ ที่ผมทำเอาไว้ เป็นเชื้อราสีเขียวๆแบบนี้ครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชนะครับ วิธีการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาแบบแห้งนี้นะครับ ใช้ 1 กำมือประมาณนี้ครับ ผมใช้เยอะๆเลย ร่วมกับน้ำ2 ลิตรครับนี่ครับน้ำ2 ลิตร น้ำ2 ลิตรเนี่ยไม่ใช่น้ำที่เป็นคลอรีนนะครับ เป็นน้ำที่ไม่ใช่น้ำคลอรีน เป็นน้ำปกตินะครับ และผมก็ขยำครับ ขยำให้สปอร์สีเขียวๆเนี่ยมันออกนะครับ ให้มันออกไปละลายกับน้ำ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราของโรคพืชนะครับ เป็นเชื้อราชั้นสูงนั่นเองนะครับ 2 ลิตร น้ำ2 ลิตร ต่อเชื้อราไตรโคเดอร์มา1 กรัมครับ ผมขออนุญาตที่จะ ละลายสปอร์นี้ก่อนนะครับ ปกติน้ำ2ลิตรนี้ผมจะนำไปผสมกับน้ำอีก18ลิตรรวมเป็น20ลิตรนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่การป้องกันนะครับนี่คือการกำจัดครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยทอนสูตรลงมาเหลือน้ำ10ลิตรเนี่ยนะครับน้ำอันนี้ผมจะไปผสมกับน้ำอีก10ลิตรเพื่อที่จะราดรดครับ หลังจากนั้นเราก็นำมารดที่โคนต้นของต้นกล้วยได้เลยนะครับเราจะทำแบบนี้เดือนละ1ครั้งครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราชั้นสูงสามารถที่จะป้องกันและกำจัดเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชได้ทุกโรคครับพี่ๆสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ร้านเกษตรกรชาวบ้านนะครับหรือที่ลิงก์ที่ผมปักเอาไว้ในคำอธิบายคลิปนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ